สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ แบบศาสตร์ตะวันตกนะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ จะเป็นของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภหรือว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่พฤษภนะคะ เป็นคลิปทั่วไปนะคะ เป็นดวงสุขภาพ โชคลาภการเงินความสัมพันธ์นะคะ เป็นเหมือนรายเดือนของเราปกตินะคะชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ถ้าคุณมาดูช่วงที่เป็นวันเกิดคุณยังไงก็ หมอโบก็ขอ Happy Birthday นะคะ แล้วก็ขออวยพรให้คุณสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อยู่หนใดแห่งใดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ชาวพฤษภ โอเค นี่เป็นแบบหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ดูตามช่องไหนก็อิงตามที่ทางช่องเขาระบุไว้แล้วกันเนาะ โอเค มาเริ่มเข้าเรื่องกันนะคะ ชาวพฤษภ เดี๋ยวเปิดไพ่ก่อนแล้วค่อยอ่านดวงดาวนะคะ แล้วก็ไล่ไป ในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลย เก้าคทา เก้าคทาแล้วก็ Judgment นะคะ Nine of Nine of Cup ว้าว The Sun Six of Wands ห้าคทา แปดคทา ว้าว สามถ้วย หนึ่งเหรียญ โห ไพ่สวยเวอร์เวอร์ ชาวพฤษภ คิงถือดาบ เอามาทางนี้นะคะ ไพ่ประจำตัวคือเก้าคทานะคะ เหมือนสิ่งที่ทำอยู่นะกำลังจะสำเร็จแล้วล่ะ ชาวพฤษภนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่รักความโรแมนติก รักครอบครัว รักความสำเร็จในชีวิตด้วย มีความอดทนสูงนะคะ Knight of Knight of Swords แล้วก็ Temperance Ace of Wands เหมือน energy ของไพ่คทาจะเกิดขึ้นเยอะมากๆนะคะ กับคุณนะชาวพฤษภ สำหรับคลิปนี้เราจะเปิดไพ่เยอะหน่อยนะคะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ไม่ปกติ อ่ะ ขอเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศหนึ่งใบ ให้ชาวพฤษภหน่อย Innocent เอาล่ะนะคะ พูดถึงในลักษณะของการโคจรของดวงดาวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เหมือนถ้าสมมุติว่า คุณมีความเครียดมานะ ชาวพฤษภบางท่านถ้าสมมติคุณมีความเครียดมาหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ไปนะคะ อาจจะมี ไม่สิ sorry ถ้าสมมติว่าบางท่านนะคะ ถ้าคุณเช็คลัคนาคุณดีๆนะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าลัคนานะคะ โดยเฉพาะเน้นลัคนาดีๆนะคะ เหมือนว่าดาวเคราะห์นะคะ อาจจะมีดาวเคราะห์ที่ทำปฏิกิริยา กับดวงชะตานะคะ เจ้าเรือนของคุณนะ แต่สุขภาพโดยทั่วไปจะดีนะคะ หลังจากวันที่ สิบสาม ในขณะที่ดาวอังคารนะคะ ออกจากความเครียดของคุณ จะออกจากเรือนของคุณที่ทำให้คุณเครียด สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะปรับเหมือนปรับปรุงแล้วก็ flexible ตัวเองให้ดีขึ้นตามตามแบบ ตามสถานการณ์ได้นะคะ บางท่านอาจจะอยากที่จะออกกำลังกายแล้วก็ฝึกการหายใจ ฝึกลมหายใจหรือว่าทำสมาธิหรือว่าพยายามที่จะแบบว่า ฝึกความ รีแลกซ์หรือว่าความคลายเครียดของตัวเองได้นะในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพทางการเงิน <laughs> สุขภาพทางการเงินของคุณนะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเหนือความจำเป็นในบางสิ่งหรือว่าบางส่วนนะคะ อาจจะ มีเรื่องที่จะต้องได้จ่าย ในสิ่งที่เราไม่คาดฝันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะ ก็ต้องระวังนะคะ มาส่วนในการงานนะคะ จะ มันเหมือนบางครั้งคุณ เมอร์คิวรีนะคะ ดาวเคราะห์ทางการเงินของคุณจะ อาจจะไปไปมีผลกระทบอะไรบางอย่างด้วย แล้วทีนี้ มันทำให้เหมือน เราอาจจะต้องทำงานหนักเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เหมือนมันเกินขอบเขตในเรื่องของการเงินนะนะในช่วงวันที่สิบเจ็ดนะคะ ดังนั้น โอกาสทางการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ ประมาณช่วงปลายเดือนนู้นแหละนะ ถึงจะดีขึ้น แต่ energy ของความรักของคุณจะดีมากๆ อืม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนไป นะ ประมาณเนี้ย พลูโต ย้อนหลังเดินถอยหลังนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าไป ดาวพฤหัสก็จะเริ่มย้อนกลับเข้ามานะคะวันที่สิบสี่ดังนั้นความรักจะจะอยู่ตรงนั้นจะจะอยู่ในช่วงที่อาจจะมีการตัดสินใจหรือยังไงก็ตามนะคะในช่วงเวลานี้ความรักจะพัฒนาขึ้นไปในทิศทางที่ต้องการนะคะเป็นเดือน เป็นเดือนที่แบบว่าเนื่องจากช่วงหลังกลางเดือนไปเดือนหน้าถึงจะดีมากๆสำหรับชาวพฤษภนะ เอาละเรามาเริ่มกันในลักษณะของไพ่กันนะคะ ของไพ่มันเหมือนชาวพฤษภได้เก้าคทานะคะ เอาเป็นว่าอดีตก่อนแล้วกันอดีตคุณมีการทำอะไรบางอย่างมาแล้วคุณก็ทำได้สำเร็จแล้วด้วยนะคะเหมือน อ่า ตอนนี้เรากำลังได้รับชัยชนะอะไรบางอย่างหรือมีทิศทางอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักก็ตามนะคะหรือสิ่งที่เรา ปรารถนานั้นอะมามาถึงขั้นที่เราจะได้รับ ผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นความรักการงานตำแหน่งงานหรือว่าข่าวดีในเรื่องของ งานก็ตามหรือความรักก็ตามนะคะสิ่งที่คุณกำลังสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับชาวพฤษภในตอนนี้โดดเด่นน่าจะเป็นการงานแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเราได้รับข่าวดีเนาะ ทีนี้ณตอนนี้ energy ของเดือนพฤษภานะคะอาจจะมีบางช่วง บางช่วงที่คุณน่าจะแบกรับภาระหรือว่าตัวของคุณเองทำงานหนักนะคะเนื่องจากเราฝ่าฟันนะคะบุกบังบุก ฝ่าฟันนะคะบุก บุก บุกบันเหรอเออบุกบ่าฝ่าพันเออนะคะ มาได้สักระยะหนึ่งแล้วเพื่อที่จะทำให้งานเรานะประสบความสำเร็จนะคะแล้วทีเนี้ยแต่ภาระของคุณนะเยอะนะคะยังไม่จบจะต้องสู้ต่อไปอีกสักนิดนึงนะคะหรืออาจจะเป็นการอย่าเพิ่งเพิ่มภาระให้ตัวเองซะมากกว่าหรือคุณอาจจะเพิ่มภาระให้ตัวเองมันก็เลยกลายเป็นเนื่องจากภาระในเรื่องของงานครอบครัวการเงินแล้วเจ้าชะตายังต้องสะสางบางสิ่งบางอย่างให้เสร็จนะ ในเดือน พฤษภานะคะมันอาจจะเป็นช่วงที่เราสะสางนะคะเคลียร์ภาระ ในเรื่องของการงานที่สะสมไว้หรือว่าหรือว่ามี ภาระที่ต้องจัดการในเรื่องของอุปสรรคครอบครัวหรือว่า คุณ จะต้องระวังการเพิ่มภาระอย่าสมมติว่าใครที่อยากจะออกรถหรือว่าอยากจะทำอะไรช่วงนี้ให้ให้ประวิงเวลารอไปก่อนอย่าเพิ่งเสี่ยงนะคะอย่าเพิ่งเพิ่มภาระดีกว่ามันเหมือนว่าทำตรงที่เรามีให้มันดีที่สุดก่อนว่ามองเห็นไพ่ห้าคทามันเป็นไพ่ของความขัดแย้งหรือจะมีเรื่องจุกจิกติดขัดอยู่เล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะเพราะว่าในที่สุดแปดคทาก็เข้ามาในลักษณะ สิ่งที่คุณทำมันจะราบรื่นถ้าคุณกำลังทำอะไรที่มันเป็นแบบ อ่า ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วอ่ะคุณจะทำได้สำเร็จนะคะแล้วสิ่งสิ่งนั้นมันจะเหมือนมีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์แบบไหนหรอเพราะว่ามีหนึ่งเหรียญการได้รับโอกาสไม่พอยังได้รับโชคเกี่ยวกับการเงินนะคะสาม บางคนมีเกณฑ์ถึงขั้นแต่งงานไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะเหมือนชาวพฤษภมีมีเกณฑ์หรือว่าวางแผนที่จะแต่งงานกับคู่ของคุณหรือเปล่าในปีนี้นะ หนึ่งเหรียญเกิดขึ้นนะคะการได้รับโอกาสที่ดีมากๆในเรื่องของการเงินโชคลาภก็ได้จะได้ข่าวดีได้รับการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างเหมือนคุณรอคอยข่าวอะข่าวดีกำลังเข้ามาถึงคุณไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าการงานหรือว่าการเงินก็ตามนะคะอย่างที่บอกไพ่คุณสวยมากๆแต่อาจจะสะดุดนิดนึงในเรื่องของอะไรในเรื่องของเทคนิคหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวเรานะคะอาจจะเป็นสะดุดแค่นิดๆหน่อยๆนะคะที่เหลือราบรื่นหมดเลยแต่มันมีอีกหนึ่งอย่างก็คือ Nine of Swords ในลักษณะของความเครียดแต่บอกไปแล้วต้นคลิปนะคะมันอาจจะเป็นพลังงานของดาวอังคารหลังจากวันที่สิบสามไปนะคะคุณอาจจะมีภาวะที่แบบว่า sloth <laughs> เอ้ยไม่ใช่ sloth relax มากขึ้นนะคะ relax มากขึ้นแล้วก็ความเครียดนั้นมันจะผ่อนปลงลงได้นะคะแต่อย่างที่บอกอะไพ่มี innocent เกิดขึ้นมันเดือนนี้นะคะคุณจะมีชีวิตชีวานะคะหรือว่ามีออร่านะคะหน้าเด็กลงหรือว่าดูแบบดูสดใสไปอย่างเงี้ยนะคะ The Sun เกิดขึ้นคือเหมือนเรามีการที่เราประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาแล้วมันเป็นเดือนเกิดของคุณด้วยนะคะไพ่แห่งการเริ่มต้นเกิดขึ้นไพ่แห่งการได้รับอะไรที่ดีๆของขวัญหรือว่าสิ่งของที่มีค่าเกิดขึ้นด้วยนะคะ The Temperance มันเป็นการเข้าสู่ New Chapter ใหม่ของคุณเหมือนเป็นการนับหนึ่งใหม่นะคะ The Sun คือการเกิดนะคะ Judgment ก็เหมือนกัน เหมือนกันแบบเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะนะชาวพฤษภบางคนแย่ชีวิตแย่ๆมาหลายค่ะหลายเดือนแล้วนะคะแต่ในเดือนนี้มันจะเคลียร์นะคะไพ่บอกว่าอะไร I find I find clarity thought came นะคะเหมือนเหมือนคุณจะพยายามที่จะ balance อารมณ์ของคุณหลังจากการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมี energy ที่ เย็นลงนิ่งลงสงบลงอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณไม่ว่าการสอบแข่งขันหรืออะไรก็ตามที่ทำนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอบหรือว่ามีคู่แข่งคุณจะได้รับชัยชนะหรืออีกนัยยะหนึ่งมันเป็นช่วงที่ ดวงเราขาขึ้นน่ะเออชาวพฤษภนะคะขาขึ้นมีเงินเข้ามาได้รับของขวัญด้วยนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องการงานมีคนเห็นนะคะมีคนเห็นคนสนับสนุนนะแล้วก็งานคุณจะราบรื่นนะคะคุณจะเคลียร์งานจัดสรรงานอะไรก็จะราบรื่นอาจจะติดนิดๆหน่อยๆมันแค่บางช่วงนะคะทีนี้ มองเห็น อ่า Ace of Wands ทั้งสองใบ มันจะเป็นเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและก็ความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้ ความรักจะโรแมนติกนะคะ จะมีการพูดคุยถึงขั้น commitment หรือว่าการแต่งงานมั่นหมายได้นะคะ ช่วงเป็นช่วงระยะเวลาที่โรแมนติกมากๆกับคู่ของคุณ ส่วนคนโสดก็จะมีคนมามอบรักนะคะนะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นช่วงโอกาสที่ดีเช่นกันนะ แล้วก็การเงินอาจจะได้โชค หรือว่าได้จากคนรักก็ได้นะคะ หรือว่าใครทำธุรกิจค้าขายจะรุ่งมากๆในโซเชียลออนไลน์ด้วยนะคะ มันเป็นช่วงเดือนถ้าคุณมีปัญหาคุณจะเคลียร์ทุกอย่างนะคะ ที่ที่คุณแบบว่ามีปัญหาสะสมไว้ คุณจะทำให้มันรู้สึกว่าราบรื่นไปได้ในเดือนนี้นะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ จะได้รับการแก้ไขหลังจากที่เครียดนอนไม่หลับมานานเนาะ ชาวพฤษภ อ่า ทีนี้ ขอดูไพ่ความรักให้หน่อย ความรักนะคะ พฤษภเดือนนี้คุณจะมี energy ของความเป็นแบบเป็นเด็กนิดนึง หรือเป็น energy ของคุณรู้สึกว่า หน้าดูเด็กหรือว่าดูอ่อน มี energy ของความ relax ได้รับความแบบประสบความสำเร็จแล้วแล้วเวลาเรามีความสุขเราจะแสดงความ innocent ออกมาบางครั้งนะคะ ดังนั้นพยายามที่จะมีความสุขหรือทำตัวให้ให้มันกลมกลืนกับสิ่งที่เราได้รับด้วยไพ่คุณสวยมากๆเลยนะคะ มีทั้งการได้รับอะไรที่แบบ โชคลาภได้รับโอกาส งานก็ราบรื่นความสัมพันธ์ก็ดีดีนะคะสามถ้วยจะได้รับข่าวดีไม่ว่าข่าวนั้นจะเป็นอะไร คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอย เป็นข่าวที่แบบว่ากู้เงินไว้อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้นะคะ แล้วก็ข่าวดีจากคนรัก มีคนมามอบรัก โอ้โห เสน่ห์แรงมากฮอตมากในในเดือนนี้นะคะ เอาละพฤษภขอไพ่ความรักสามใบ Let's go The Devil ใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ judgment ความจริงถูกเปิดเผยนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าหรือรักที่เครียด unhealthy relationship นอนไม่หลับอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นช่วงที่บางท่าน คุณยังเสียใจอยู่กับอดีต หรือว่าคุณยังมีความเสียอกเสียใจนะคะ คุณกำลังจะปลดปล่อย energy ของความรัก หรือบางคนจบความสัมพันธ์นะคะ ในลักษณะทั้งรักทั้งแค้น หรือว่าในลักษณะของมีมีอีโก้ใส่กันนะคะ เจ้าปีศาจมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะโอเคนะคะ อาจจะเจอกับคนที่เห็นแก่ตัวหรืออะไรยังไงก็ได้นะคะ สิ่งสิ่งนั้นอาจจะผ่านพ้นไปนะคะ let's go นะคะ ปล่อยปลดปล่อย energy นั้นไปสิ่งดีๆ รอคอยคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณ บาดเจ็บข้างใน healing ซะนะคะ broken inside มันเป็นเดือนที่คุณจะได้รับ energy ที่ดีๆนะคะ ในเดือนนี้เนาะสำหรับคนที่อยู่ในลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะสำหรับความรักของคุณก็จะเป็น ใครสักคนที่เข้ามาในลักษณะโรแมนติกนะคะ มีธาตุน้ำธาตุดินนะคะโอ้โหมีได้ทุกธาตุเลยมีธาตุลมด้วยนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะธาตุไฟก็มีนะคะ คนเข้ามาเยอะแล้วเราก็ฮอตมากด้วยนะคะ ระวังเสน่ห์เป็นพิษ ระวังการหึงหวงกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในเดือนนี้ชาวพฤษภเนาะโอเค นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีมากๆเลย หวังว่าคุณจะมีความสุขนะคะ ตลอดเดือนพฤษภาคมนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กด subscribe ไลค์แชร์นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าอยากได้คลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่วนดูดวงส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้ไลน์มีปัญหานะคะ พยายามทักมา อีกหนึ่งไลน์ที่ระบุไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอบไม่ทันจริงๆนะคะไลน์ไลน์เก่ามีปัญหาเนาะ โอเคนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดี เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ